สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอทีภาษาป้าป้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คือ จะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับการเปลี่ยนไฟล์เอกสารโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนลิงก์หรือว่าเปลี่ยน QR code นะคะ ก็คือทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วง work from home หรือว่านโยบายอะไรต่างๆ อาจจะให้ใช้ เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาซะเยอะเลย ก็อาจจะต้องมีการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการประชุมนะคะ ผ่านลิงก์หรือว่าผ่าน QR code อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็จะประสบปัญหาว่าถ้าหัวหน้าให้เราเปลี่ยนไฟล์เอกสาร ในนั้นน่ะ แต่ว่าเราได้ส่งลิงก์ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนลิงก์อีกก็คือต้องส่งใหม่อีกอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีว่าทำยังไง เราจะเปลี่ยนไฟล์เอกสารแต่เราจะไม่เปลี่ยนลิงก์ไม่เปลี่ยน QR code ละ ก็คือให้ หัวหน้าใช้อันนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับอย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือบัญชีของ Google นะคะ พอเรามีแล้วอ่ะมันจะมีสังเกตนะคะ จุดตรงมุมขวามือเนี่ยค่ะ เราคลิกแอป Google เข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะมี Drive อยู่นะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนก็กดตรงคำว่า Drive ที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ ภาษาอาจจะไม่ได้แบบว่า ไอทีจ๋าที่มันถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราก็จะใช้ภาษาป้าๆของเรานะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บ อันนี้ก็คือพอดีเรา ได้เคยมีการสร้างงานไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะสร้างใหม่ เลย แล้วก็จะมี ปุ่มซ้ายมือบนนะคะ ใหม่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น new อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรากดใหม่ปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่าโฟลเดอร์อะค่ะ มันก็เหมือนกับการที่เราสร้างโฟลเดอร์แล้วเราก็จะสามารถใส่ไฟล์เข้าไปได้หลายๆไฟล์อะค่ะ ตั้งโฟลเดอร์นั่นเองนะคะ สร้างไปก่อนเลยค่ะปุ๊บ เขาก็จะให้ตั้งชื่อนะคะ ทดลองเราใช้คำว่า เปลี่ยนไฟล์ ไม่เปลี่ยนลิงก์ ละกันนะคะ โอเค เปลี่ยนไฟล์ไม่เปลี่ยนลิงก์สร้าง ปึ๊บ เห็นไหมคะ โฟลเดอร์ก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เปลี่ยนไฟล์ไม่เปลี่ยนลิงก์ โอเค เราเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะ มี บอกเราเลยนะคะว่าวางไฟล์ตรงนี้ อันนี้ก็คือถ้าเราอยากจะวางไฟล์อะไรที่เราแบบ มีอยู่แล้วอะค่ะ ที่เราสร้างไว้อยู่แล้ว ที่เราจะเอามา ใส่ทำเป็นลิงก์หรือทำเป็น QR code อะค่ะ สมมตินะคะ เอาอะไรดี อันนี้จะให้เป็นลิงก์ ขั้นตอนการใช้งานประชุม WebEx แล้วกันนะคะ แล้วก็สามารถ โฟลเดอร์ที่เราเปิดคลิกนะคะ อันนี้ใช้คลิก ลากฟึบวางตรงนี้ได้เลยค่ะปึ๊บ เห็นไหมคะ สังเกตขวามือล่างนะคะ มันก็จะอัปโหลดเห็นไหมคะเนี่ยมันอันเนี้ยคือขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ขึ้นมาละ สาเหตุว่าทำไมเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ใช่ไหมคะทำไมเราไม่สร้างไฟล์แล้วก็เอาขึ้นเลยสร้างไฟล์ก็ได้นะคะแต่เราไม่รู้ว่าอนาคต ถ้าเราอยากจะใส่เยอะๆแบบว่าอยากจะมีไฟล์อื่นขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะใส่ไฟล์อื่นเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะ สะดวก กับเรานะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้ใส่ไป1ไฟล์นะคะ ทีนี้เราอยากจะมีเพิ่มอีกสักไฟล์หนึ่งที่มันเป็น Word ก็ได้ ตึ๊บลากมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตนะคะ อัปโหลดอยู่นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมา2ไฟล์ ตอนนี้เราในโฟลเดอร์นี้เรามีอยู่2งานถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราต้องการ ให้คนคลิกเข้าไปในลิงก์แล้วมาเจอ2ไฟล์เนี่ยทำยังไงนะคะ กลับไปตรงนี้นะคะไดของฉันเนี่ยค่ะปึ๊บ เมื่อกี้เราตั้งโฟลเดอร์ไว้ว่าเปลี่ยนไฟล์ไม่เปลี่ยนลิงก์นะคะ คลิกขวาเลยค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วกดคำว่าแชร์ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน แชร์นะคะ ฟืบ ทีนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ไปคัดลอกลิงก์เลย เพื่อนจะไม่เห็นนะคะ เราต้องกดตรงนี้ก่อนค่ะ ต้องกดเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ คลิกเลยค่ะ ฟึบ เห็นไหมคะ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนที่มีลิงก์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ คัดลอกลิงก์ป้าบ เราได้ลิงก์มาแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะส่งไลน์นะคะ อันนี้ ทดสอบให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะส่งลิงก์อะค่ะ แล้วก็อาจจะแบบ คลิก ลิงก์ เอกสารประกอบ Shift Enter แล้วก็ Ctrl V นะคะ กด Ctrl V ที่คีย์บอร์ดนะคะ Ctrl V นี่คือการวางนะคะทุกคน Ctrl V วางปึ๊บ เห็นไหมคะทุกคนมาแล้ว ทดสอบดูนะคะว่าที่เราเอามาเมื่อกี้นี้มันจะเปิดได้ไหมนะคะปึ๊บคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะจะขึ้นมาเป็น2ไฟล์นี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้อยากจะได้เป็นลิงก์อะค่ะ เราอยากจะได้เป็น QR code ทำยังไง ทำยังไงก็เข้ามาตรงนี้นะคะ เว็บไซต์นี้เลยนะคะทุกคน จริงๆการทำ QR code สามารถทำได้หลายเว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็นเว็บนี้แล้วกันนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้ที่เรา copy มาใช่ไหมคะ อันเนี้ยที่เรา copy ตรงเนี้ยมาค่ะ คัดลอกลิงก์ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ต้องการเป็นลิงก์ เราเอาลิงก์อะค่ะ มาวางตรงเพจเนี้ยค่ะ คลิกขวาวางก็ได้ หรือ Ctrl V ก็ได้ ทีนี้เห็นไหมคะ สังเกต QR code จะเปลี่ยนไปละ เนี่ย เราสามารถคลิกขวา Save As อันนี้ แล้วก็ไปเซฟไว้ในที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ อันนี้เขาบอกว่าเหมือน มันก็เหมือนกับว่ามันยาวเกินไปนะคะ เราก็จะมาทำยังไงให้มันสั้น ทำยังไงให้ลิงก์มันสั้นก่อนนะคะ ทำยังไงให้ลิงก์มันสั้นนะคะ เราก็พิมพ์ search ก็ได้ค่ะ short link นะคะ มาแล้วค่ะ เลือกเอาสักเว็บหนึ่งก็ได้ วางเลยค่ะ วางลิงก์เมื่อสักครู่ที่เราก๊อปมานะคะ วางปุ๊บ short เห็นไหมคะทุกคน เขาจะขึ้นมาให้เรา Copy นะคะ แล้วก็กด Copy ฟึบ แล้วก็ไปวางอันเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ นะคะ ที่ทำ QR code Ctrl V ปุ๊บ นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็คลิกขวา Save As Save ไว้ พอหลังจากเราวางแล้วนะคะ Ctrl V วางลิงก์แล้วนะคะ จะมี บางเว็บนะคะ เขาก็จะให้เราคลิกขวาแล้วก็ Save As รูปภาพได้ แต่เว็บนี้มันคลิกขวาแล้ว ไม่มีนามสกุล JPEG ให้เซฟนะคะ แล้วก็ สังเกตว่า มันจะมีตรงนี้ค่ะ ให้ดาวน์โหลดอยู่กดจึ๊บ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะให้เราตั้งชื่อไฟล์ 02 ไปก็ได้นะคะ เป็น PNG ก็คือเป็นรูปภาพเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดฟึบ หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้กด Show All นะคะ แสดงทั้งหมดที่ดาวน์โหลด เมื่อกี้เราตั้ง 02 ก็ Show in folder อันเนี้ยให้แสดงโฟลเดอร์ของมันนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นสีน้ำเงินไว้ให้เราอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ล่าสุด เราก็คลิกขวาเลยค่ะ คลิกขวา cut นี่ก็คือตัดนะคะ ตัดเอาออกมาไว้โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ เอาไว้เดสก์ท็อปก็ได้นะคะ อันนี้ขอเอาไว้ เดสก์ท็อป มาแล้วนะคะ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ Copy นะคะ เอาไปใช้ในงานต่างๆได้เลย ก็คือแบบ Ctrl V วางใน Word หรือว่าไปวางในไหนก็ได้นะคะ จัด จะเอาอันเล็กอันใหญ่แค่ไหนนะคะ ลากมุมได้เลยค่ะ นี่ก็คือการสร้าง อันนี้คือการสร้างเอกสาร นะคะ ทีนี้เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนเอกสารยังไงให้เราไม่ต้องแก้ลิงก์ เปลี่ยนก็คือ สามารถเข้าไป เปลี่ยนเอกสารได้เลยในนี้ได้เลยค่ะ โฟลเดอร์ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ double click เลยค่ะ double click เข้าไปเลยค่ะ ใน Google Drive เนี่ยนะคะ สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนเอกสารตัวแรกเนี่ย มันผิด เราไม่ได้ต้องการจะแชร์ตัวเนี้ย คลิกขวาเลยค่ะ คลิกขวาแล้วก็ สังเกตจะมีจัดการเวอร์ชันนะคะ ให้กดจัดการเวอร์ชันนะคะ เห็นไหมคะ หลังกดจัดการเวอร์ชันนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ อัปโหลดเวอร์ชันใหม่ กดเข้าไปเลยค่ะ ฉันไม่ได้ต้องการแชร์อันเมื่อกี้แน่ฉันจะแชร์อันนี้ หรือว่าตรงมันไม่ได้อยู่ในไดนี้ มันอยู่ในไดไหน เราก็เข้าไปหาได้นะคะ แต่อันนี้ของเราเราจะทดสอบในนี้นะคะ สมมติเราจะแชร์เป็น Word อันนี้ เราก็ double click เข้าไปเลยค่ะ หรือว่าจะ double click หรือว่าคลิกขวาแล้วก็ Open ก็ได้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะทุกคนมันก็จะเป็น เวอร์ชั่นปัจจุบันเห็นไหมคะทุกคนเมื่อกี้ ปิดไปเห็นไหมคะอันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ โดยที่ลิงก์เดิมของเราอะค่ะ เราก็เข้าอันเดิมเลยเราไม่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มันจะเป็นอันเดิมเลยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราก๊อปลิงก์ของโฟลเดอร์ไปนะคะ เรามาทดสอบกันนะคะว่าลิงก์เดิมอันนี้คือไม่ได้ส่งใหม่เลยนะคะลิงก์เดิมมันจะกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นอันที่เราอัปเดตใหม่ไหมนะคะ กดคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะเปลี่ยนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ